อีกฝั่งหนึ่งของเมือง Manly เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยสวยค่ะทะเล คลื่นซัดซาดนะคะสิมีหาดทรายนี่ ทรายสวยงามคนหลายหลายพี่น้องค่ะเห็นบ่บรรยากาศ อืม วันนี้วันหยุดเนาะพี่น้อง คนมาเที่ยวกัน ร้านอาหารกับคนเต็มอยู่จ้ะบรรยากาศเนาะ ในบ้านเฮาก็สิแม่นภูเก็ตนะพี่น้องจ๋า สวยพร้อมเนาะค่ะ ชายหาด ต้นสนเนาะค่ะต้นสนเป็นแถว สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เนาะที่เฟอร์รี่เพิ่นเข้ามาจากฝั่งโน้นเด้อเพื่อนๆเฟอร์รี่นะคะ เฟอร์รี่ลำใหญ่นี่แหละที่ป้าออนให้เบิ่งนี่ล่ะ ไกลๆนี่ มันเข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่แหละคนก็มาเล่นกันมาพักผ่อนหย่อนใจกัน ภาพ สวย สวยค่ะเป็นเมืองที่สวยคือกันเนาะคะ Can you say again what is Mary Mary name?
Manly.
อ๋อ Manly Manly เด้อค่ะเด้อ Manly name อ่าชื่อเมือง Manly ค่ะเพื่อนๆ ไป